ตามกันต่อเนื่องครับมาเองด้วยนะครับคุณชัยพยับหอมกลิ่นครับถอดมงคลให้กับเพชรพลังชัยครับ
ช่วงหลังนี่ ฟอร์มดีนะครับไม่แพ้ใครมาหลายไฟแล้วครับเพชรพลังชัย ก่อนหน้านั้นก็ไปชกในรายการที่เวทีลุมพินีครับ ก็เอาชนะนักชกต่างชาติมาได้นะครับนี่ครับ แฟนมวยต่างชาติครับ โอ้ยังหนาตาเหมือนเดิมครับ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้
น่าชื่นใจมากนะครับ เอาละครับติดตามดูนะครับ นักชกกำปั้นหนักครับ ซ้ายทั้งแถบครับ วันนี้ก็ ต้องการชัยชนะนะครับอย่างที่เรียนไปครับเป็นของขวัญในวันคล้ายวันเกิดของสจ.เปี๊ยกอุทัยครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีครับ ก็นั่งชมอยู่นะครับณตอนนี้ครับพร้อมๆกับ งานเลี้ยงสังสรรค์ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไปร่วมอวยพร ส่วนเพชรพลังชัยก็เกิดวันพรุ่งนี้ฮะคุณผู้ชมอายุครบ 25 ปีเต็มครับ อะไรจะเป็นของขวัญชิ้นงามนอกจากชัยชนะเป็นไม่มีแล้ว
แน่นอนแล้วครับ ก็ตั้งใจมาคว้าชัยครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองครับ วันนี้ไทยนี่ มาดุเลยฮะ วันนี้จะเห็นไทยแลบลิ้นไหม ต้องติดตามครับ ขยับครับ ก็ มีจังหวะ เขี่ยขาครับ นี่ครับจิ้มหมัดไปหนึ่งทีครับเพชรพลังชัย ซ้ายของ ไทยนี่ยังไม่มีจังหวะนะครับ แข้งนี้ก็ติดบังครับ ยังคงเป็นฝ่ายขยับเข้าไป ไม่ได้จังหวะก็ไม่ออกแล้วครับซ้ายของไทยครับ ขยับครับ โอ้ย นี่ครับแข้งของเพชรพลังชัยขาก็ยาวครับ แม่เตะก้านคอนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายของเขาเลยนะครับ ตวัดขึ้นสูงครับ ต้องระวังครับการห้ามตกครับ ไทยสจ.เปี๊ยกอุทัย นี่ครับถ้าเพลงแข้งเพลงเข่าก็ต้องยกให้มุมน้ำเงินเขาไปเลยครับเพชรพลังชัยแต่ถ้าหมัด ไทยขอครับ จะเป็นประเภทขอหมัดเดียวหรือเปล่าครับ ต้องติดตาม นี่ฮะตอนนี้ยังหาจังหวะต่อยไม่ได้ครับ ก็ต้องเดินด้วยความอดทนนะครับ วันนี้นี่เจอคู่ชกยาวใหญ่แล้วก็อาวุธเยอะด้วยครับ นี่ครับเพชรพลังชัยมีหมัดมีเตะมีถีบครับ ดูจะมีความหลากหลายครับนี่ฮะแข้งขวาอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งครับโอ้โหไทยง้างจะต่อยนี่ก็เตะสวนขึ้นไปเลยครับ
ดูว่าจังหวะลูกไล่ของไทยครับ ก็ต้องระวังคอด้วยเหมือนกันนะครับไทยครับ เพราะว่ารอบวกด้วยขวาเนี่ยครับขวากับซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดมือซ้ายตกเนี่ยซึ่งเป็นมือที่ไทยจะต้องเอาไปต่อยคู่ต่อสู้แหละครับ โดนคอจะเป็นยังไงครับเนี่ยครับโดนไป2แข้งแล้วครับ มียืดหยุ่นครับไทยครับ หมดยกครับ
ไม่มีช็อตเด็ดๆให้เราได้เห็นครับ นี่ฮะจังหวะที่ ดักเตะขวาสวยๆเลยครับเพชรพลังชัย เตะท่อนแขนครับ เป็นการเตะ ตัดกำลังมวยหมัดนะครับเตะให้ล้า อะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ความหนักนี่ลดลงครับ มาดูว่ายกนี้ไทยจะเร่งเกม หรือยังนะครับ จะเดินเกมแบบไหนครับ ยกนี้ไทยนี่เปลี่ยนมาเป็นมวยขวาครับแต่ว่าต่อยซ้ายเหมือนเดิม ศอก วงในครับตั้งแขนเอาไว้ครับ ตั้งแขนได้ดีมากครับเพชรพลังชัยแบบนี้ก็ฟันศอกไม่ได้แล้วครับ ไทย
เตะขวาครับเพชรพลังชัย ถีบครับมีอัดฉีดให้กับไทยหลักแสนแล้วนะครับโอ้โหดูฮะเรื่องเงินเรื่องง่ายเอาเจอเข่าครับ แทงเข่าขวาครับเจอขวาโต้จากเพชรพลังชัยเข่าขวาของไทยครับเอาละครับเหน็บกันไปเหน็บกันมาครับยังไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแยกออกมาสัตราสุภาใส แข้งขวาของเพชรพลังชัยครับไทยง้างกับปั้นซ้ายต่อยซ้ายครับไทยฮุกขวาครับฮุกขวาศอกซ้าย
มาแล้วครับมาแล้วครับหมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับที่ไทยเน้นแต่ว่าวงในนี่เพชรพลังชัยกำลังควบเลยครับ กำลังควบวงในครับกดมาตี ไทยบอกว่าไม่ถนัดวงในเท่าไหร่ครับ ขอเน้นหมัดศอกดีกว่าครับขยับเข้าไปหมัดนี้ไม่โดน หูขวาอีกทีหนึ่งก็ยังไม่โดนครับ เจอแข้งของเพชรพลังชัยครับ แล้วครับหมัดศอกหมัดศอกเริ่มทำงานเริ่มมาครับขวางขวางแล้วตี ก็พยายามชกในแผนของตัวเองครับที่วางไว้ครับเน้นหมัดครับไทยเอาละครับ มีหมัดมีศอกครับ
เข่าขวาสายโต้ไป แม่จะง้างศอกนะครับ การไล่แขนของเพชรพลังชัยก็ทำให้ไทยลำบากเหมือนกันครับแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการศาสตราครับ เนี่ยครับบรรยากาศคึกคักนะครับชาวต่างชาติเยอะโอ้โหแทงซ้ายดอกนี้ครับแม่แทงจึ๊กเอาขวาไปอีกทีหนึ่ง สับศอกซ้ายครับเอาเตะขวาไปครับเพชรพลังชัยหมัดซ้ายของไทยครับ
ดูครับต่อยทีไรก็ได้ลุ้นตลอดแล้วครับ เพชรพลังชัยรู้ทันครับกอดเอาไว้ครับ ไม่ให้ไทยตีหรือฟันศอกได้ถนัดครับ ค่อยๆขยับขยับขยับ เจอแข้งครับ ยังต่อยไม่โดนยังต่อยไม่โดนครับ วันนี้นี่เพชรพลังชัยโชว์สายตาหลบหลีกหมัดได้หลายจังหวะ วงในกดแขนแล้ว ยัดเข่าครับ กดคอลงมา กดคอลงมาแล้วตีครับ เอาละครับ
เดินเข้าไปนะครับเตะขวาดักเอาไว้ครับเพชรพลังชัยไทยหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายต้องทำงานแล้วครับโอ้แต่ว่าต่อยไม่โดนครับ พอต่อยไม่โดนก็ไปเจอเข่าซะพยายามจะสะบัดออกครับพยายามจะสะบัดออกเพชรพลังชัยก็ล็อกไว้แน่น
ฝ่ายหน้าครับขวางครับ วงในนี่ เหนียวนึบเลยครับลูกล็อกลูกจับของเพชรพลังชัย ไทยยังคงเดินต่อครับยังคงตัดลำตัว ขวางครับจะได้ฟันไหม ตีไม่ฟันตีก็ยังดีครับ
แยกออกมาครับ โอ้ไปต่อครับแล้วหมดยกครับ
ช่วงพักยก นี่ฮะจังหวะที่ไทยนี่ก็พยายามไล่ต่อยครับ มวยหมัดก็ต้องนี่ฮะมีหมัดมีศอกครับ แต่ว่าโอ้โหลูกดักแทงของเพชรพลังชัยครับชัดเจนเหมือนกันครับ นี่ฮะปักศอกอีกทีหนึ่ง ก็แผนใครแผนมันครับอย่างที่บอกครับ ยกที่3ครับ ยังเป็นเกมที่ ต้องติดตามนะครับเพราะว่าเหลืออีก3ยกเต็มๆนะครับยก3ยก4ยก5นี่ จะเป็นยังไงครับ ไม่มี แผนอื่นครับนอกจากเดินต่อยหมัดฟันศอกครับ ฝั่งของไทย นี่ฮะลูกดักแทงยังทำได้ดีครับเพชรพลังชัย
ดักออกซ้ายหน้าครับ ไทยเตะขวาครับ โดนคล้องเอาไว้ก็ลำบากในการที่จะสับศอกเลยนะครับ ระยะประชิดแบบนี้ทีมงานครับก็ให้ พยายามให้เก็บแขนโอ้ยของมันโดนกันได้ครับหมัดซ้ายของไทยครับเนี่ยครับหวดไปตามสัญชาตญาณโดนนับ8ไปแล้วนะครับงานงอกเลยครับทางด้านของ เพชรพลังชัย
นั่นแหละครับมีอัดฉีดมาหลายกำปั้นนี่โอ้โหมีฮึดขึ้นมาแล้วก็ได้นับ8มาแล้วครับ ไทยครับเอาละครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับต้องลุ้นต่อ อ้าวฟื้นหรือยังครับเพชรพลังชัยโอ้โดนพลังกำปั้นของไทยนี่แม่นึกว่าจะไม่ลุกละแต่ว่าลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ
เอาละครับเนี่ยครับสถานการณ์เปลี่ยนแล้วครับเอาตีเข่าขวาครับ เสียบขวาราคาไว้ครับไทย ยกสายบังครับเอ้าแม่เสียหลักหน่อยทีบเอาเตะไม่โดนครับเจอทีบ
ดูครับนี่ฮะเกมมันต้องเปลี่ยนเลยครับจากที่ตั้งรับตอนนี้ต้องออกมา เดินแล้วครับ เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นครับดูครับเดินเข้าไปเสียบเข่าแม่ไทยก็พยายามมีโต้มีเถียงตลอดครับ ดูจังหวะนี้นะโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ดอกนี้ไม่ลุกแล้วครับโอ้โหหมัดนี้หมัดเช็คบินครับ โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับแล้วก็จบยก3อีกหนึ่งคู่
ของขวัญวันเกิดหนึ่งเดียวครับตกเป็นของสจ.เปี๊ยกอุทัยครับ โอ้ส่วนผู้แพ้นี่ ไม่ได้รับชัยชนะเป็นของขวัญให้ตัวเองในวันพรุ่งนี้ครับโอ้โหดูฮะ แผลแลบลิ้นไม่ทำงานครับ ไทยสจ.เปี๊ยกอุทัยแต่ว่าสะใจครับที่เรียกว่า ได้อัดฉีดไปเยอะทีเดียวครับเนี่ยครับหมัดซ้ายครับหล่นไปก่อนครับ หมัดซ้ายครับแม่จังหวะคือเหลือขาเดียวด้วยครับอยู่ที่วิจารณญาณของกรรมการครับก็โดนแล้วครับสตราสุภาใสนับ8แล้วก็มาโดนซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วทุบอีกทีหนึ่ง แม่ ก็หงายท้องบางงางครับ โอ้โหยกอาถรรพ์หรือเปล่าครับยก3ครับ แทงขวามาเจอหมัดซ้ายของไทยครับซ้ายอัดเข้าไปอีกที เรียบร้อยครับ จบที่ยก3